สมมุติว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้ และตัดสินใจออกกำลังกายแค่ สิบ นาที หรือหยิบหนังสือมาอ่านเพียงไม่กี่หน้า บางคนอาจมองว่าสิ่งเล็กน้อยแบบนี้ไม่มีค่าอะไรเลย ไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้หรอก แต่ในความเป็นจริง นี่คือจุดเริ่มต้นของหลักการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง นั่นคือหลักการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นทุกวัน เพราะเมื่อเราทำสิ่งเล็กน้อยให้ดีขึ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ มันไม่ได้จบแค่ที่วันนี้ แต่จะถูกสะสม ทบต้น และเพิ่มพูนในแบบที่ยากจะจินตนาการ หากเปรียบเป็นดอกเบี้ยทางพฤติกรรม ก็เหมือนการลงทุนที่ผลตอบแทนงอกเงยขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว การเปลี่ยนแปลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทบไม่มีผลลัพธ์ในทันที และนั่นคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ละเลยมัน เพราะสมองของเราถูกฝึกมาให้ใส่ใจกับสิ่งที่เห็นผลเร็วทันตาเท่านั้น เช่น ถ้าออกกำลังกายแล้วน้ำหนักไม่ลดทันที ก็จะรู้สึกว่าเสียเวลา แต่ถ้าคุณยังคงทำอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่ไม่มีแรงจูงใจ คุณกำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่จะกลายเป็นแรงส่งมหาศาลในระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว คนที่พยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบหักดิบ ทำทุกอย่างทีเดียวพร้อมกัน มักเหนื่อยล้าและล้มเหลวเร็ว แต่คนที่เพิ่มขึ้นทีละนิดกลับไปได้ไกลกว่า เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ทำให้สมองไม่ต่อต้าน และค่อยๆ หล่อหลอมตัวตนใหม่อย่างแนบเนียน หากย้อนดูปัญหาหลายอย่างในชีวิต เราจะพบว่าไม่ใช่เพราะเราไม่มีความสามารถ แต่เพราะเราเลือกนิ่งเฉยในสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน เช่น การเลื่อนเป้าหมายออกไปแค่วันละนิด พักก่อนอีกนิด แล้วค่อยทำพรุ่งนี้อีกหน่อย เมื่อสะสมกันนานเข้า มันกลายเป็นนิสัยเลื่อนลอย ขาดวินัย และไม่มีพลังที่จะทำสิ่งใดให้สำเร็จ การไม่ดูแลสุขภาพในวันนี้อาจได้สร้างผลเสียทันที แต่ในอีก ห้า ปีข้างหน้า เราอาจต้องเผชิญกับโรคเรื้อรัง หรือหมดแรงในการทำสิ่งที่อยากทำ การไม่ใส่ใจการเงินในแต่ละวัน อาจนำไปสู่ปัญหาหนี้สิน หรือพลาดโอกาสทางการลงทุนที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล สมมุติว่ามีคนสองคนที่เริ่มต้นชีวิตเหมือนกัน คนหนึ่งเลือกเปลี่ยนตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน เช่น อ่านหนังสือวันละห้าหน้า เขียนบันทึกวันละย่อหน้า และเก็บเงินวันละ สามสิบ บาท ขณะที่อีกคนไม่ทำอะไรเลย เพราะคิดว่าแค่นี้ไม่มีค่า ผ่านไปหนึ่งปี คนแรกจะอ่านหนังสือจบหลายเล่ม มีความรู้มากพอจะเริ่มงานใหม่หรือเปิดธุรกิจเล็กๆได้ มีเงินเก็บมากพอสำหรับลงทุน และมีแนวคิดที่ชัดเจนจากการเขียน ส่วนอีกคนก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีหรือไม่ฉลาด แต่เพราะเขาปล่อยให้โอกาสเล็กๆ หลุดลอยไปทุกวันโดยไม่รู้ตัว ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่มักมองว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรต้องเริ่มให้ยิ่งใหญ่ ต้องมีแรงบันดาลใจ ต้องรอให้มีเวลา ต้องรอพร้อมก่อน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นจริง เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริงในโลกแห่งการลงมือทำ ถ้าเราไม่ลงมือเปลี่ยนแปลงในวันนี้ด้วยสิ่งเล็กๆ เรากำลังวางรากฐานของปัญหาใหญ่ในอนาคตโดยไม่รู้ตัว เช่นเดียวกับคนที่ละเลยการฟังคนรอบข้าง แรกเริ่มอาจเป็นเรื่องเล็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน คนในครอบครัวเริ่มไม่พูดจากัน หรือในที่ทำงานเริ่มไม่ไว้วางใจกัน และสุดท้ายเรากลายเป็นคนที่อยู่คนเดียวในระบบที่เรามีส่วนทำให้มันเปราะบาง บางครั้งการคิดลบเล็กน้อยเพียงหนึ่งครั้ง เช่น ฉันคงทำไม่ได้หรอก หรือคนอื่นเก่งกว่าเราอยู่แล้ว อาจนำไปสู่การไม่ลอง ไม่เริ่ม แล้วลงเอยด้วยการพลาดโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะสมองเราจะค่อยๆจดจำว่า เราไม่ใช่คนที่ลงมือ คนที่กล้า หรือคนที่มีศักยภาพ เมื่อความคิดเหล่านี้ฝังรากลึก มันจะกลายเป็นภาพจำในตัวตนของเรา โดยที่เราลืมไปว่า เราเคยมีไฟ เคยมีความฝัน และเคยมีศักยภาพไม่ต่างจากใคร หากมองย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์ จะพบว่าความล่มสลายขององค์กรหรือสังคม ไม่ได้เกิดจากหายนะในวันเดียว แต่มาจากการละเลยสิ่งสำคัญเล็กๆ ที่ถูกมองข้ามซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช่น บางบริษัทล้มเพราะไม่ยอมปรับตัวเล็กน้อยให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ ปล่อยให้คู่แข่งค่อยๆแซงหน้า หรือบางสังคมเสื่อมถอย เพราะละเลยเรื่องคุณธรรมในระดับปัจเจก จนส่งผลเป็นลูกโซ่ไปยังความไม่ไว้วางใจระดับประเทศ แล้วเราทุกคนล้วนมีส่วนในกระบวนการเหล่านั้น ผ่านพฤติกรรมเล็กๆในทุกวัน ไม่ว่าจะเลือกให้กำลังใจหรือซ้ำเติมผู้อื่น ไม่ว่าจะเลือกพูดความจริง หรือปล่อยให้ความเท็จดำรงอยู่ เพราะพฤติกรรมเล็กๆ ไม่ได้สะท้อนแค่ตัวเรา แต่กำลังส่งผลต่อวงจรของคนรอบข้างด้วย สุดท้ายนี้ การเปลี่ยนแปลงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวัน อาจดูเล็กเกินกว่าจะให้ความสำคัญ แต่แท้จริงแล้ว นี่คือวิธีเดียวที่ทำให้เราไม่หลงทางในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป ถ้าเราไม่ขยับ แม้เพียงน้อยนิด เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ เมื่อวันนั้นมาถึง เราจะย้อนมามองแล้วพูดว่า ถ้าวันนั้นแค่เริ่มทีละนิด ฉันก็คงไม่เป็นแบบนี้ เราไม่ต้องเป็นคนเก่งที่สุด ไม่ต้องทำทุกอย่างในวันเดียว แค่เริ่มวันนี้สม่ำเสมอ แล้วปล่อยให้เวลาเป็นพลังขับเคลื่อน เราจะไปไกลกว่าที่คิด แค่เริ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วให้มันเติบโตทุกวัน ชีวิตก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลายคนยังเข้าใจผิดว่า การพัฒนาตัวเองต้องใช้เวลาว่างเยอะ ต้องมีแรงบันดาลใจ ต้องพร้อมก่อนถึงจะเริ่มได้ ทั้งที่จริงแล้ว โอกาสในการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกวินาที แค่เราเลือกหยิบมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทุกการกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน คือการสะสมกำไรชีวิตแบบไม่รู้ตัว เพราะสมองของเราเรียนรู้จากความถี่ ไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ การฟังอะไรดีๆ ระหว่างแต่งหน้า การปรับปรุงตัวตนในโปรไฟล์ให้ดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทีละนิด หรือการกล้าแชร์มุมมองตัวเองผ่านวิดีโอสั้น ล้วนเป็นการบอกกับสมองว่าเรากำลังขยับไปข้างหน้า และสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพลังส่ง ที่ทำให้วันหนึ่งเราก้าวกระโดดในแบบที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อน โดยไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอคนอื่นเริ่มก่อน แค่ขยับวันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอ หนึ่ง. ฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเองวันละ สิบ นาที ตอนแต่งหน้าหรือระหว่างเดินทาง เช้าวันหนึ่ง บนโต๊ะกินข้าวเก่าๆ ในห้องเช่าริมถนนสายหนึ่ง มีหญิงสาววัย ยี่สิบแปด นั่งแต่งหน้าก่อนออกไปทำงานประจำในออฟฟิศเล็กๆ แห่งหนึ่ง เธอชื่อพิมพ์ ชีวิตของพิมพ์ธรรมดาอย่างที่สุด ไม่ได้จบสูง ไม่มีเส้นสาย ไม่มีทักษะพิเศษ ไม่มีเงินเก็บ และไม่มีความฝันอะไรที่ชัดเจน เธอใช้ชีวิตตามหน้าที่ ตื่น ทำงาน กลับบ้าน แล้วก็วนซ้ำใหม่ เหมือนทุกวันจะถูกดูดกลืนเข้าไปในความว่างเปล่า พิมพ์เคยลองทำหลายอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิต ทั้งซื้อคอร์สแพงๆ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองที่ไม่เคยจบสักเล่ม แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะยากเกินไป และไม่เหมาะกับคนธรรมดาอย่างเธอ จนเธอเลิกพยายาม และยอมรับว่าบางคนก็เกิดมาเพื่ออยู่แบบนี้ จนวันหนึ่ง ในขณะที่กำลังเปิด YouTube ฟังเพลงตอนแต่งหน้า เธอเลื่อนเจอคลิปพอดแคสต์สั้นๆ ตอนหนึ่งเกี่ยวกับการจัดการความเครียดและความคิดลบในชีวิตประจำวัน เสียงผู้พูดพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงจริงใจ มันไม่ใช่สิ่งใหม่ ไม่ใช่แรงบันดาลใจแรงกล้า แต่พิมพ์รู้สึกเหมือนมีใครเข้าใจเธออย่างแท้จริง เธอฟังจบในเวลาสิบกว่านาที ขณะกำลังทารองพื้น มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในทันที แต่มันเปลี่ยนเช้านั้นของเธอไปโดยสิ้นเชิง เธอไม่รู้ตัวเลยว่า หลังจากนั้นทุกเช้า เธอเริ่มกดเปิดพอดแคสต์คลิปใหม่ๆเสมอในระหว่างแต่งหน้า บางทีพูดเรื่องทักษะการสื่อสาร บางครั้งเป็นเรื่องของการเข้าใจตนเอง บางตอนก็พูดถึงการจัดการเวลาอย่างคนธรรมดา ไม่ได้หวือหวา แต่ฟังแล้วอุ่นใจ และที่สำคัญคือ พอเข้าใจได้ในชีวิตจริง สี่ เดือนผ่านไป สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ความรู้ในหัว แต่คือวิธีคิดของพิมพ์ เธอเริ่มกล้าพูดในที่ประชุม กล้าแสดงความคิดเห็นกับหัวหน้า เธอเริ่มมองปัญหาในที่ทำงานด้วยสายตาของผู้แก้ ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ วันหนึ่ง หัวหน้าให้เธอเป็นคนประสานงานกับลูกค้ารายใหม่ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน และเมื่อทำสำเร็จ เธอได้รับคำชมต่อหน้าทั้งทีมเป็นครั้งแรกในชีวิต สิ่งที่เคยเป็นเพดานต่ำๆในชีวิตของพิมพ์ เริ่มสูงขึ้นอย่างช้าๆ และมั่นคง เธอเริ่มเขียนบันทึกสั้นๆ หลังฟังพอดแคสต์จบแต่ละตอน วันไหนเหนื่อย เธอก็ย้อนกลับมาอ่าน แล้วเตือนตัวเองว่า ทุกวันเธอกำลังดีขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าไม่ขยับเลย มีอยู่วันหนึ่ง ฝนตกหนัก ขณะที่รอรถเมล์อยู่ใต้ป้าย เธอยืนถือร่มพลางฟังพอดแคสต์เรื่องการกลัวความล้มเหลว ข้างๆ มีเด็กวัยรุ่นนั่งน้ำตาคลอ เธอไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นผ่านอะไรมาบ้าง แต่เธอยื่นร่มให้โดยไม่พูดอะไร ตอนที่เธอเดินขึ้นรถ เธอหันกลับไปเห็นเด็กคนนั้นนั่งฟังอะไรบางอย่างจากมือถือ ดูเหมือนจะเป็นคลิปเดียวกับที่เธอฟัง การกระทำเล็กๆ ของเธอวันนั้นอาจเปลี่ยนอะไรในใจของใครอีกคน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า ความพยายามเล็กๆ ที่เธอทำซ้ำมาเกือบครึ่งปี ได้ส่งต่อแรงสะเทือนนั้นออกไปแล้ว ถ้าใครมองจากภายนอก ชีวิตของพิมพ์อาจยังดูธรรมดา ไม่มีตำแหน่งใหญ่โต ไม่มีรถคันหรู แต่ถ้าคุณได้รู้ความเปลี่ยนแปลงข้างใน คุณจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ได้หลุดพ้นจากวงจรเดิมๆ และสร้างทิศทางใหม่ในชีวิตของตัวเองได้โดยไม่ต้องป่าวประกาศ สิ่งเดียวที่เธอทำคือ ยอมให้พลังของ สิบ นาทีทุกเช้า เปลี่ยนตัวเธอในแบบที่ไม่มีใครเห็น บางทีชีวิตเราอาจไม่ต้องเริ่มต้นด้วยเป้าหมายใหญ่โต หรือแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ บางครั้งมันเริ่มจากการเลือกฟังอะไรที่ดีต่อใจ แทนการปล่อยตัวไปกับสิ่งรบกวน บางครั้งมันเริ่มจากการไม่เลื่อนผ่านสิ่งเล็กๆ ที่ให้คุณค่า บางครั้งมันเริ่มจากการยอมให้เสียงของคนอื่น ดึงเราออกจากจุดมืดสักนิด แล้วเราค่อยๆเดินต่อเอง เพราะจริงๆ แล้ว ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งเดียว แต่มาจากการไม่ยอมแพ้ในสิ่งเล็กที่สุดทุกวันต่างหาก บางคนอาจกำลังยืนอยู่ในจุดที่เหมือนกับพิมพ์ เคยหมดหวัง เคยเชื่อว่าตัวเองไม่พิเศษพอจะเปลี่ยนอะไรได้ แต่ขอให้จำไว้ว่ามันยังไม่จบจนกว่าคุณจะยอมแพ้ และบางทีจุดเปลี่ยนชีวิตอาจแค่ซ่อนอยู่ในคลิปพอดแคสต์สั้น ๆ ที่คุณเผลอกดฟังในเช้าวันหนึ่งก็ได้ สุดท้ายสิ่งที่เล็กน้อยในวันนี้อาจเป็นแรงส่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า การฟังพอดแคสต์ สิบ นาทีอาจไม่เปลี่ยนโลก แต่สามารถเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความกลัว และเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กล้าก้าวออกจากจุดเดิม ขอแค่คุณไม่หยุดซ้ำ ไม่หยุดเรียนรู้ และไม่หยุดเชื่อว่า แม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวันก็เพียงพอจะเปลี่ยนทั้งชีวิตในระยะยาว
สอง. อัปเดตโปรไฟล์หรือเรซูเม่วันละหนึ่งจุด เตรียมพร้อมสำหรับโอกาสใหม่ กลางเดือนมีนาคม อิงออน หญิงวัย สามสิบ ต้น ๆ ที่ทำงานในออฟฟิศเล็ก ๆ ย่านรัชดา นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หลังเลิกงาน ข้างตัวเธอคือกล่องข้าวเย็นที่กินไม่หมด และโทรศัพท์มือถือที่ยังงวบสนิท ไม่มีสายเรียกเข้า ไม่มีข้อความใหม่ ไม่ใช่เพราะเธอไม่มีเพื่อน แต่เป็นเพราะเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญพอจะมีใครต้องการพูดคุยด้วย ทุกวันของอิงออนเริ่มต้นด้วยการตื่นแต่เช้า ฝ่ารถติดไปทำงาน ทำงานให้เสร็จ กลับบ้านแล้วเข้านอน ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีใครตำหนิ ไม่มีใครชมเชย เธอใช้ชีวิตแบบนั้นมาหลายปีโดยไม่รู้ตัวเลยว่า ความไม่เปลี่ยนแปลงในชีวิต คือตัวการของความรู้สึกว่างเปล่าที่ฝังลึกในใจ จนคืนหนึ่ง เธอบังเอิญได้ยินเพื่อนร่วมงานพูดถึงตำแหน่งงานใหม่ในบริษัทที่กำลังเปิดรับสมัคร เป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับที่เธอทำอยู่ แต่เงินเดือนสูงกว่าเกือบสองเท่า เธอแอบเข้าไปดูรายละเอียดตำแหน่งนั้น แล้วพบว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบแทบทุกข้อ ยกเว้นอย่างเดียวคือ ไม่เคยแสดงผลงานเหล่านั้นออกมาให้ใครเห็น ไม่มีเรซูเม่ที่อัปเดต ไม่มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจ ไม่มีอะไรจะส่งไปให้ฝ่าย เอช อาร์ พิจารณา ทั้งที่ความสามารถมีอยู่แล้วทุกวัน เธอเพียงได้บอกโลกให้รู้ เช้าวันรุ่งขึ้น อิงออนตัดสินใจทำสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอเปิดไฟล์เรซูเม่เก่าเมื่อ สี่ ปีก่อน ที่ถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ลึกที่สุดของคอมพิวเตอร์ เธอลบข้อมูลบางส่วน แก้ไขคำพูดบางบรรทัด แล้วปิดไฟล์ เธอบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ทำแค่นี้ก่อน วันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเพิ่มอีกหนึ่งจุดก็ได้ วันต่อมา เธอเพิ่มโปรเจกต์ที่เคยรับผิดชอบลงไป วันต่อมา เธอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ วันต่อมา เธอใส่คีย์เวิร์ดบางคำที่ตรงกับตำแหน่งงานเป้าหมาย แล้ววันต่อต่อมา เธอก็ยังคงทำแบบนั้น วันละนิดละหน่อย ไม่มาก ไม่น้อย แต่อย่างสม่ำเสมอ เวลาผ่านไป สาม สัปดาห์ วันหนึ่ง เธอได้รับข้อความจากฝ่ายบุคคลของอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งเธอไม่ได้สมัคร แต่เธอเคยอัปเดตโปรไฟล์ไว้ในเว็บไซต์หางานเมื่อไม่กี่วันก่อน พวกเขาสนใจในคำบางคำที่เธอใช้ และโปรเจกต์บางอย่างที่เธอใส่ไว้ เธอไปสัมภาษณ์ด้วยหัวใจที่เต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่คิดว่าจะมีใครเห็นคุณค่าของเธอจากสิ่งเล็กๆ เหล่านั้น เธอได้งานในที่สุด พร้อมเงินเดือนที่มากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เปลี่ยนมากกว่าตัวเลข คือทัศนคติของเธอที่เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง ผ่านการกระทำเล็กๆ ที่เธอเคยมองข้าม ฉากหนึ่งที่เปลี่ยนใจเธออย่างแรง คือค่ำคืนวันศุกร์ที่เธอนั่งอยู่โต๊ะกินข้าวคนเดียวพร้อมคอมพิวเตอร์ เธอเปิดเรซูเม่ฉบับเดิมขึ้นมาเทียบกับฉบับที่อัปเดตล่าสุด แล้วร้องไห้เงียบๆคนเดียว ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะเพิ่งเข้าใจว่า เธอไม่ใช่คนไร้ค่า ไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไรให้พูดถึง เธอแค่ไม่เคยยอมลงมือขีดเส้นใต้ตัวเองบนกระดาษเสียที ทุกอย่างที่เคยซ่อนอยู่ ค่อยๆถูกเปิดเผยจากการใส่คำเพียงวันละคำ ย้อนกลับไป ห้า ปีก่อน เธอเคยถูกปฏิเสธจากการสมัครงานถึง สาม แห่งติดกัน โดยไม่ได้แม้แต่โอกาสเข้าสัมภาษณ์ ทั้งที่งานเหล่านั้นคือสิ่งที่เธอทำอยู่ทุกวัน วันนั้นเธอบอกตัวเองว่าเธอไม่เก่งพอ ไม่พอค่าพอราคา ความคิดนี้ติดอยู่ในใจเธอเสมอมา จนวันนี้เองที่เธอเพิ่งรู้ว่า ปัญหาไม่ใช่เพราะเธอไม่เก่ง แต่เพราะเธอไม่เคยตั้งใจ present ตัวเองให้ถูกวิธี มันเหมือนกับการมีของขวัญสวยงามซ่อนอยู่ในกล่องเก่าๆ ไม่มีใครอยากเปิดดูหากไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิงออนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของความพยายามเล็กๆ ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะสำคัญ มันไม่ใช่แค่การอัปเดตโปรไฟล์ แต่มันคือการมองเห็นตัวเองในมุมใหม่ทุกวัน ยอมรับว่าเรามีบางอย่างที่ดีพอ แล้วค่อยๆ เปิดเผยสิ่งนั้นออกมา โดยไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องหวือหวา และไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยเริ่มให้ เมื่อเธอเปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเอง กลายเป็นคนที่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง ชีวิตก็เริ่มตอบรับเธอในแบบที่เธอไม่เคยคาดคิด เพราะการลงมือทำวันละจุดเล็กๆ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเรซูเม่ แต่มันเปลี่ยนแววตาเวลามองกระจก เปลี่ยนคำที่ใช้พูดกับตัวเอง และเปลี่ยนท่าทีเวลาเดินเข้าหาโอกาส แม้ไม่มีใครมองเห็นในวันแรก แต่เราจะเริ่มมองเห็นตัวเองก่อน และนั่นคือก้าวแรกที่สำคัญเสมอ ไม่ต้องทำเยอะ แต่ต้องทำเสมอ ทำวันนี้แม้เพียงหนึ่งจุด เพราะบางทีสิ่งเดียวที่ขวางระหว่างเรากับโอกาสใหญ่ อาจเป็นแค่ประโยคหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่ลงไปในเรซูเม่ของเราเอง สาม. ถ่ายวิดีโอสั้น แชร์ความรู้หรือสิ่งที่เรียนรู้ วันละหนึ่งคลิป สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ เช้าวันจันทร์อันเงียบเหงาในห้องพักเล็กๆ กลางกรุงเทพ ปราง หญิงวัย ยี่สิบแปด ปี ลุกขึ้นมาเปิดมือถือดูหน้าจอ YouTube ของตัวเอง ที่มีผู้ติดตามเพียง เก้า คน เธอลงคลิปมาแล้ว สิบเอ็ด วันติดกัน แต่ยอดวิวสูงสุดยังไม่ถึงร้อย เธอไม่ใช่คนพูดเก่ง ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไร ไม่เคยทำงานด้านสื่อ ไม่รู้วิธีตัดต่อเก่งๆ ไม่ได้มีอุปกรณ์ดีๆ มีแค่โทรศัพท์เครื่องเก่า ขาตั้งแบบโง่ๆ และไฟห้องที่เหลืองกว่าปกติด้วยซ้ำ แต่สิ่งเดียวที่เธอมีคือความตั้งใจจะลองทำอะไรใหม่ๆ สักอย่างในชีวิต หลังจากรู้สึกว่าทุกอย่างมันนิ่งสนิทมาหลายปี ก่อนหน้านั้น เธอเป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดา ที่รู้สึกว่าแต่ละวันไม่มีอะไรให้จดจำ พอกลับบ้านก็แค่เลื่อนฟีดผ่านวิดีโอของคนอื่นจนหลับ ทั้งๆที่เธอเองก็มีความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการวางแผนการเงิน ที่เคยช่วยเพื่อนๆ มาหลายครั้ง เธอคิดในใจว่า ถ้าเพื่อนเราฟังแล้วเข้าใจ บางทีคนอื่นอาจจะเข้าใจก็ได้ เธอจึงเริ่มต้นจากคลิปสั้นๆ หนึ่ง นาที ที่พูดถึงความเข้าใจผิดเรื่องบัตรเครดิต ตั้งกล้องถ่ายตัวเองพูดธรรมดา ไม่มีมุก ไม่มีดนตรี ไม่มีกราฟิก คลิปแรกมีคนดู ยี่สิบแปด คน แต่เธอไม่ได้หยุด คลิปที่ สอง พูดถึงเงินฉุกเฉิน คลิปที่ สาม พูดถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น เธอไม่ได้ทำเพราะคิดว่าคนจะดูเยอะ แต่ทำเพราะอยากรู้ว่าถ้าทำต่อเนื่องจะเกิดอะไรขึ้น วันที่ สิบห้า เธอเกือบจะลบช่องตัวเอง หลังจากโดนคอมเมนต์แรงๆว่า เนื้อหาไม่น่าสนใจ เสียงน่าเบื่อ กล้องสั่น เสียงแอร์ดัง แต่ก่อนที่จะกดลบ เธอกลับเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่เขียนว่า ขอบคุณนะ พี่ทำให้หนูรู้ว่าต้องเก็บเงินยังไง เรียบๆแต่มีขนมากกว่าคำชมใด ๆ มันเหมือนเสียงจากคนแปลกหน้าที่พาเธอกลับมาเห็นว่าทำไมเธอถึงเริ่มต้นสิ่งนี้ เธอไม่ได้ถ่ายวิดีโอ เพราะอยากดัง เธอถ่ายวิดีโอ เพราะอยากให้คนธรรมดาคนหนึ่ง ส่งต่อความรู้ที่เคยช่วยตัวเองมาแล้วหนึ่งเดือนผ่านไป คลิปหนึ่งของเธอที่พูดถึงวิธีตั้งงบรายเดือนแบบง่ายๆ ถูกแชร์ไปในกลุ่ม Facebook ของคนทำงานประจำอย่างไม่คาดคิด ยอดวิวพุ่งขึ้นถึงหลักหมื่นในข้ามคืน เธอไม่ได้กลายเป็นไวรัลทันที แต่คนเริ่มกลับมาดูคลิปเก่าๆของเธอ เริ่มมีคนถามคำถามในคอมเมนต์ เริ่มมีคนบอกว่า เขาชอบเพราะเธอพูดแบบไม่กดดัน ไม่หลอกขาย ไม่โอ้อวด เธอแค่พูดสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้ และเล่าว่าทำไมมันสำคัญกับชีวิตเธอ สิ่งที่ปรางค้นพบไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จในการเติบโตบนโลกออนไลน์ แต่การเข้าใจว่าความจริงใจและความสม่ำเสมอมีพลังมากกว่าความสมบูรณ์แบบ คนเราไม่ต้องเริ่มด้วยความเก่ง ไม่ต้องมีbackground ดี ขอแค่กล้าทำซ้ำ ทำด้วยเหตุผลที่ดี และอดทนรอวันเล็กๆ เหล่านั้น พาเราไปเจอกับคนที่ต้องการฟัง มีวันหนึ่งที่เธอนั่งตัดคลิปอยู่บนโต๊ะกินข้าวเล็กๆ ในห้องเช่าแคบๆ ที่มีเสียงรถวิ่งผ่านตลอดเวลา เธอนึกถึงตัวเองเมื่อ หก เดือนก่อน ที่ยังไม่กล้าพูดหน้ากล้อง ไม่กล้าแม้แต่จะกดอัปโหลด ตอนนี้เธอยังไม่ได้มีชื่อเสียง ยังไม่ได้มีรายได้จาก YouTube แต่เธอกล้าพูดแล้วว่า เธอรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร และมันเปลี่ยนชีวิตเธออย่างชัดเจน เธอเริ่มมีเป้าหมาย เริ่มมีคนฟัง เริ่มรู้สึกว่าทุกวันที่ผ่านไปมีความหมายมากขึ้น เรื่องของปรางเริ่มต้นจากความไม่มั่นใจ จากกล้องที่ไม่ชัด จากเสียงที่ไม่ดี จากการพูดที่ยังติดขัด แต่สิ่งหนึ่งที่เธอมีเหนือกว่าทุกอย่าง คือความกล้าที่จะเริ่มต้นและไม่หยุด เธอยังไม่รู้ว่าอนาคตจะไปไกลแค่ไหน เธออาจไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง แต่อย่างน้อย เธอก็เปลี่ยนตัวเองจากคนที่กลัวการถูกมอง มาเป็นคนที่กล้ายืนต่อหน้ากล้องทุกวัน และส่งต่อสิ่งที่มีให้กับใครบางคนในโลกนี้ เพราะการถ่ายคลิปสั้นวันละคลิป ไม่ใช่การสร้างตัวตนออนไลน์ แต่มันคือการสร้างความมั่นใจทีละนิด สร้างความสม่ำเสมอในใจ และสร้างพื้นที่เล็กๆ ให้ตัวเองได้เติบโตทุกวัน ไม่ต้องดัง ไม่ต้องไวรัล แค่ทำต่อไปด้วยหัวใจจริง ๆ สักวันมันจะถึงคนที่ต้องการฟัง และสักวันเราจะหันกลับมารู้ว่า ความพยายามเล็กๆ ทุกวันไม่เคยไร้ค่าเลย
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ